ทุกคนไปเที่ยวน้ำตกค่ะ น้ำตกเซบ้องไล ถนนหนทางยากมากๆเลยธรรมชาติที่ลาวโอ้โหหลงไหลมากๆเลยสุดยอดสุดยอดสุดยอด ชอบมากๆเลยโอ้ถ้าถนนหนทางดีนะทุกคนเอ้ยขี้ค้านเงินจะเข้ากระเป๋ารัฐบาลหรือว่าเข้ากระเป๋าประชาชน เพราะว่ามายากขนาดนี้เรายังมาเลย คนอื่นเขาก็มาขนาดมายากอะโอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดเลยน้ำตกก็สวย ทางไปใช้เวลา3 ชั่วโมง ประมาณ100 กว่ากิโล แต่ก็มีความสุขเห็นธรรมชาติเห็นน้ำตกสวยๆดูนะทุกคนนั่นน่ะภูเขาข้างทางสวนทุเรียน แล้วก็โอ้โหสวนทุเรียนทั้งสองข้างทางเลยตอนที่ไปอ่ะแต่ไม่ได้ถ่ายเอาไว้ทุกคนเอ้ยเสียดายโอ้โหไม่รู้กี่เฮกตาร์ทั้งนั้นเลยโอ้โหสุดยอดเลยชอบมากๆเลยพวกเราไปถึงแต่น้ำตกเซพะอยากไปดูน้ำตกเซบ้งไลแต่ไปไม่ถึงค่ะถนนเป็นหลุมเป็นบ่อโอ้โหเกือบรถคว่ำ <laughs> โอ้ดีที่สามีขับรถเก่งมากโชคดีมากๆเอาชีวิตกลับมาได้ไปกันสองคนผัวเมียโอ้โหถ้ามีอะไรเกิดขึ้นคงลำบากมากๆเลยเพราะว่าคนก็ไม่ค่อยเดินทางแต่คราวหน้าอยากจะไปเซบ้องไหลจะพยายามไปเซบ้องไหลให้ได้เพราะหลงไหลกับน้ำตกมากๆทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะมือใหม่ค่ะถ่ายวิดีโอก็ไม่ค่อยเป็นค่ะฝากกำลังใจให้ยายให้ป้าด้วยนะคะลูกๆหลานๆ
Tja, hier mal wieder so ein schöner Wasserfall.
Tja, und so sieht die Straße dahin aus. Ja, das ist schon echt ein mächtiges Teil. Fällt so, ich denk mal, 15 bis 20 Meter und viel Wasser und überall kommt. Und geht dann schaumig in den Stromschnellen von dannen. Man kann das gar nicht so sehen, wie da die Wasserschwaden vorbeiziehen, ne? Und ist ja auch geil hier. Der ganze Wald und Dschungel drumherum.